สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ ก็จะพามาดูอีกหนึ่งผลงานนะครับ ที่กำลังเตรียม อันนี้เป็นแปลงเดิมที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทอง ก่อนหน้านี้เราทำการเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ทำทำการโละนะครับ โละก็คือตัดขุดหน่อออก ขุดหน่อออกไปย้ายไปปลูกแปลงอื่น แล้วก็จัดการเคลียร์ร่องให้ให้สะอาดนะครับ อันนี้สะอาดแล้วนะครับ นี่สะอาดแล้วย้ำว่าสะอาดแล้ว ก็คือก่อนหน้านี้จะรกมาก จะเต็มไปด้วยต้นนะครับ ซากต้นซากใบ เราก็จัดการเท่าที่พอทำได้แล้วกัน ก็คือให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ลงปลูกแล้ว อันนี้คือหน่อต้นปลูกใหม่ เนี่ยครับ เป็นหน่อสั้นนะครับกำลังปลูกวันนี้เลย แล้วก็มีกำลังรดน้ำครับนู่นเห็นไกลๆนู่น เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับนู่นครับ ใช้เรือรดน้ำนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูใกล้ๆนะครับ แปลงนี้จำไม่ได้แล้วว่าลงไว้กี่ต้นนะครับ แต่รอบนี้จะปลูกห่างหน่อย เดิมทีนะครับ เดิมทีจะปลูกนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าก่อนหน้านี้ปลูกห้าแถวนะครับ ไม่ค่อย work เพราะว่าถี่เกินไป รอบนี้ก็คือล่นลงมาลดจำนวนลงมาเหลือแค่สี่แถวนะครับ ลดลงมาเหลือแค่สี่แถวนะครับ แสงจะได้ส่องถึงพื้น ต้นก็จะไม่ค่อยลีบนะครับ ต้นจะอ้วน ข้อดีนะครับของการปลูกห่าง ปลูกห่างก็คืออ่าหนึ่งเลยก็คือจะได้ต้นต้นอ้วนนะครับ ต้นอ้วนสมบูรณ์ แล้วก็แต่ว่าข้อเสียก็คือปริมาณอาจจะได้น้อยหน่อย ได้จำนวนต้นน้อยนะครับ ถ้าปลูกห่าง แต่การจัดการจะง่ายกว่าปลูกถี่นะครับ การจัดการจะต่างกัน ที่นี่จะเป็นหน่อตัดสั้นนะครับ สังเกตจะเป็นหน่อตัดสั้น ขุดใหม่เลยครับ ขุดเมื่อวานนี้ วันนี้ก็กำลังขุดอยู่ เนี่ยครับ ทีมงานรดน้ำใช้เรือรดน้ำนะครับ เป็นร่องสวน แปลงนี้อยู่ที่บ้านนานะครับ บ้านนานครนายกนะครับ เป็นเรือรดน้ำนะครับ ฉีดพ่นน้ำในช่วงช่วงการปลูกใหม่อย่างนี้นะครับ จะขาดน้ำไม่ได้เลยนะครับ มีผลต่ออัตรารอดตาย ถ้าอยากรอดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย น้ำต้องได้ทุกวันนะครับ หรืออย่างน้อยๆต้องได้วันเว้นวันนะครับ อย่างน้อยๆ ถ้าปลูกแบบกินเอง ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย แต่ปลูกเชิงการค้าต้องรดน้ำทุกวัน อันนี้สูตรผมนะครับทางนี้ ดูหน่อนะครับ ไปให้ดูหน่อ เนี่ยครับ ยอดเขาก็จะแทงขึ้นมาตรงกลางนะครับ ก็จะเจริญเป็นใบนะครับ ส่วนถ้าต้นไหนที่ช้ำนะครับ ช้ำจากการโยนนะครับ เราสามารถเอามีดเฉือน ปาดเฉือนบริเวณปลายหน่อได้นะครับ เขาก็จะสด แล้วก็เราเขาก็จะแทงยอดขึ้นบริเวณตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าช้ำหนักจริงๆนะครับ ช้ำแบบเราโยนแล้วแตก แตกเยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปดู อ่า ดูต้นนี้นะครับ อาจจะแตกเละเลยอย่างนี้ เขาอาจจะไม่ขึ้นนะครับ เขาก็จะเจริญจากตาข้างนะครับ แต่อาจจะต้องต้องใช้ระยะเวลาหน่อย เจริญจากตาข้างสำหรับต้นที่ขึ้นมานะครับ ที่ยังไม่ตายเนี่ย เราก็จะใช้เป็น อ่า เหล็กเสียมขุดหน่อนะครับ ทำการแซะออกเรื่อยๆ ไม่ให้เขาขึ้นนะครับ ไม่ให้เขาขึ้นแย่งอาหาร ก็จะให้ขึ้นเฉพาะต้นที่เราปลูกเท่านั้นนะครับ ถามว่าจะมีผลเสียอะไรไหมนะครับ ถ้าเราปลูกแบบนี้ ก็ผลดีผลเสียมีนะครับ ผลเสียก็คือว่าอาจจะนะครับ อาจจะเป็นแหล่งของการสะสมของของแมลงได้นะครับ ของหนอนกอนะครับ เพราะหนอนจะชอบกินหน่อ อาจจะถ้าเราปล่อยให้ให้ต้นนี้ครับ มีหนอนกอเกิดขึ้น หรือมีการระบาดของหนอนกออยู่แล้ว ถ้าเราปลูกใหม่อย่างนี้ ก็คือมีโอกาสที่เขาจะข้ามมาได้นะครับ วิธีการป้องกันก็คือสำรวจก่อน ก่อนที่เราจะจัดการแบบนี้ เราสำรวจในแปลงเราก่อนว่ามีปัญหาหนอนกอหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาหนอนกอไม่จำเป็นครับ ไม่มีอะไรน่ากลัว ทีนี้สามารถปลูกแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าปลูกแบบนี้ข้อเสียอีกอย่างก็คือว่าดินมันจะไม่ได้ผ่านการ มันจะไม่ได้ผ่านการไถพรวนนะครับ ข้อเสียก็คืออาจจะไม่ร่วนเท่าที่ควร ทางแก้ของผมนะครับ ผมใช้วิธีการใช้ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ร่วมด้วยนะครับ เอาพวกขี้หมูขี้ไก่มาใส่ด้วย ดินเขาก็จะได้ร่วนนะครับ ดินไม่แน่น ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรอีก อ่า ข้อเสียอีกอย่างก็คือว่าเราจะต้องเสียเวลามา มาจัดการในตัวต้นที่ว่าไม่ขึ้น ที่ต้นที่ขึ้นมานี่แหละ คือต้นที่เราไม่ต้องการ ที่เราไม่ได้ปลูกนั่นเองครับ อันนี้คือต้นที่เราปลูก อันเนี้ยเราไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ เขาขึ้นมาเราก็ต้องต้องคอย อ่า มากำจัดเขาออกนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแน่นเกินไป มีอะไรอีกอ่ะ อืม ส่วนเรื่องโรคนะครับ เรื่องโรคอาจจะมีติดต่อได้สำหรับแปลงที่ แปลงที่มีปัญหา เขาเรียกว่าอะไรเนาะ สำหรับกล้วยหอมเนี่ยมันจะมีเรื่องของ อ่าหน่อเน่าอะครับ ถ้าจะเทียบกับถ้าจะเทียบกับ กล้วยน้ำว้าก็คือน้ำว้าจะมีโรคตายพรายเนาะแต่กล้วยหอมมันจะไม่ค่อยมี แทบแทบจะไม่เจอเลยนะครับ ตายพราย ก็คือแต่อาจจะมีโรคบางบางแปลงบางสวน ตัวหน่อเขาอาจจะมีโรคบ้างนะครับก็ให้ ให้สังเกตเอาแล้วกันบอกบอกบอกไม่ถูกเหมือนกันครับอันนี้ใช้ ใช้อะไรอ่ะใช้วิธีการสังเกตเอา ดูหน่อในพื้นที่ตัวเองนะครับว่าจะสามารถปลูกแบบนี้ได้ไหมหรือจะต้องทำการโละทิ้ง แบบไถ ไถพรวนตากดินไว้ แล้วค่อยปลูกหรือว่าไถพรวนปลูกพืชชนิดอื่นตัดสักหนึ่งรอบแล้วค่อยปลูกกล้วยอย่างนั้นก็ทำได้เช่นกันนะครับอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละพื้นที่แต่ละคนนะครับอยู่ที่การจัดการดูแล สำหรับผมผมทำแบบนี้ดูแล้วมันก็โอเคมัน work ผมก็เลยสะดวกแบบนี้ดีกว่านะครับ ถ้าต้องมาไถแล้วเสียค่าไถอีกละ เสียค่าไถนะครับเสียเรื่องเวลาด้วย แล้วก็ที่ปลูกช่วงนี้อาจจะนะครับ อาจจะถ้าโชคดีนะครับอาจจะทันช่วงช่วง กล้วยเทศกาลตรุษจีนนะครับเร่งๆหน่อยอาจจะทันนะครับ ถ้าทันก็โอเคได้ราคานะครับ แต่ถ้าไม่ทันก็ไม่ห่วงครับเพราะเรามีตลาดอยู่แล้ว ลืมแนะนำไปนะครับสำหรับผมเนี่ยส่งเสริมปลูก แล้วก็รับซื้อคืนด้วยสำหรับกล้วยหอมทองนะครับโรงงานเราตั้งอยู่ที่โคราชนะครับอำเภอสูงเนิน เป็นกล้วยส่ง ส่งเซเว่นส่งห้างสรรพสินค้าต่างๆแล้วก็เป็นแหล่งของอ่าผลผลิตกล้วยสดนะครับกล้วยสดไม่ว่าจะเป็นกล้วยดิบกล้วยสุกนะครับเราทำส่งโรงงาน ที่เป็นพวกโรงงานเบเกอรี่นะครับโรงงานเค้ก ทำส่งให้กับแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าที่รับไปขายต่ออีกทีนะครับ ส่งแผงหรือไม่หรือไม่ ก็จะมีส่งประเภทโรงงานด้วยกันนะครับที่เขาส่งที่เขามีตลาดอยู่แล้วเราก็รับรวบรวมรับจัดหาให้นะครับประมาณนี้ เนี่ยครับอย่างที่เห็น การจัดการแปลงนะครับอันนี้แปลงปลูกแล้วนะครับ ปลูกรุ่นที่สองรุ่นอันนี้รุ่นที่สามนะครับเนี่ย ไม่ไถเลยนะครับไม่มีการไถไถครั้งแรกครั้งเดียว ไถครั้งแรกครั้งเดียวนะครับถามว่าดินแน่นไหมแน่นมันก็ มันก็มีบ้างแหละนะครับเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุมาช่วย ก็ช่วยได้เยอะอยู่ครับดินก็ร่วน ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจปลูกนะครับเรามีชุดทดลองปลูกสิบหน่อยี่สิบหน่อ นะครับหรือจะใช้เป็นร้อยเป็นพันเรามีบริการส่งทั่วประเทศ ราคานะครับราคาขึ้นอยู่กับจำนวนนะครับสนใจเท่าไหร่ยังไงแจ้งมาแล้วกันนะครับช่องทางการติดต่อนะครับถ้าโดยตรงเลยด่วนๆก็จะเป็นการโทรนะครับโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ แปด แปดหกสามหนึ่ง นะครับ โทรที่เบอร์ ศูนย์เก้าสองห้าสี่แปดแปดหกสามหนึ่ง เบอร์นี้ add ไลน์ไม่ได้นะครับ ต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าเพื่อนเต็มแล้วนะครับ ใครต้องการ add เพิ่มเพื่อนนะครับ ทักพูดคุยได้นะครับ ที่เป็นเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ก็คือจะมีตัว at sign นะครับ ตัว at sign ก็คือตัว A ในวงกลมนะครับ ตัว at sign ตัว Y เลขเก้าสี่ตัวนะครับ at sign Y เก้าสี่ตัว แค่นั้นครับ ใส่ Y เล็ก Y ใหญ่ได้หมดเลยนะครับ at sign Y เก้าสี่ตัวนะครับ อันนั้น add ไลน์นะครับ สอบถามราคานะครับ ถามเส้นทางพูดคุยได้ เข้าเยี่ยมชมแปลงชมสวนได้นะครับ มีระบบการส่งเสริมปลูกและรับซื้อคืนนะครับ มีประกันราคาด้วยนะครับ ช่วงนี้มีหน่อราคาพิเศษด้วย สำหรับคนที่ต้องการปลูกนะครับ โดยเฉพาะใครที่อยู่ใกล้โรงงานเนาะ โคราชนะครับ อำเภอสูงเนินครับ ถ้านะครับ อันนี้อาจจะมีโครงการแบบหน่อถูกหน่อราคาต้นทุนนะครับ แต่ว่าทำสัญญาผูกมัดนะครับ ว่าต้องส่งขายเรานะครับ เรามีตลาดรองรับนะครับ ก็คือต้องการผลกล้วย ต้องการวัตถุดิบที่เป็นผลกล้วยนะครับ กลับคืนเข้าโรงงานนะครับ ประมาณนั้น ก็สำหรับวันนี้ เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอชมถัดไปนะครับว่าเขาจะเจริญมาได้ดีไหม ดีขนาดไหน เป็นที่น่าพอใจหรือไม่ หรือประสบกับปัญหาอะไรนะครับ ต่อจากนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ